เอาใจสาย Ford นะครับ Ford Ranger มีมาให้ชมกัน สาม คัน สาม สไตล์นะครับ คันหนึ่งเป็นแนว Baja อีกคันหนึ่งแนว VIP และอีกคันหนึ่งสาย hardcore เลยนะครับ แนวอเมริกัน พี่ชาญสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ ชาญโคราชครับผม
ครับเอาถ้าบอกชื่อนี้นี่คนใช้ Ranger น่าจะรู้จักกันใช่ไหมฮะเพื่อนๆในกลุ่ม
ครับผม ก็เพื่อนในกลุ่มของ Ranger ก็จะรู้จักกันอยู่ครับ
ครับนี่ขับมาจากโคราชเลยนะครับ
ครับผมเข้ามากรุงเทพมาจากโคราชครับมาเมื่อวาน
คันนี้เป็น Ford Ranger รุ่นไหนครับ
คันนี้เป็น Ford Ranger T หก สองพันสิบสาม ตัวแรกเป็นตัวเปิดตัวครับผม ออกมาใหม่เป็นสีขาวครับ แล้วก็เป็นโฉมแรกเลยครับ
ครับ
T หก ครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนโฉมมาสามโฉมแล้วครับ ตัวนี้เป็นโฉมล่าสุด ตัวนี้เป็นโฉมที่ว่าใส่ part Raptor แท้สเกล
ครับ
Raptor แท้ครับผมทั้งคันครับ
โฉมที่หนึ่งกับที่สองเป็นแบบไหนครับ
โฉมหนึ่งจะเป็นหน้า T หก แต่เป็นชุดแต่งหน้า Raptor
ครับ
ส่วนโฉมที่สองเป็นโฉมเปลี่ยนทั้งแก้มครับ แก้มหน้าแก้มหลัง เป็นทีเป็นเป็น Raptor แต่ยังเป็นโฉมที่ของ เอ็ม ซี ธรรมดาครับ จะไม่ใช่ part Raptor ตัวนี้
ครับ
ครับผมพอมาตัวนี้จะเป็นโฉมล่าสุด
ครับ และ นี่โฉมที่สามนะครับถือว่าล่าสุด
ครับผมล้อเปลี่ยนมาสามชุด อันนี้ลายล่าสุด
โอ้โห
อันนี้ชุดที่สามครับ เป็นล้อชุดที่สาม
ชุดชุดที่สามเฉพาะเวอร์ชันนี้ใช่ไหมเฉพาะโฉมนี้โอ้โห
ใช่ครับเฉพาะเวอร์ชันนี้เป็นชุดที่สามเป็นล้อยี่สิบหกยางสามสิบเจ็ดครับ
แล้วแล้วสองชุดแรกล่ะครับ
สองชุดแรกชุดที่สองเป็นล้อยี่สิบสอง
ครับ
ยางสามสิบเจ็ดออฟเสร็จลบเจ็ดสิบหก
ยี่สิบสอง
อ่ายี่สิบสองชุดสองชุดชุดแรกเป็นล้อยี่สิบ
อ่าครับ ครับ
อ่าเป็นของฟูเอลยางสามสิบเจ็ด
ครับ
ครับผม
อ๋อ
ส่วนชุดล่าสุดนี้เป็นชุดที่สามที่ใส่อยู่ตอนนี้ก็จะเป็นล้อยี่สิบหกยางสามสิบเจ็ดแอมไทแล้วก็ออฟลบเจ็ดสิบหกครับผมตัวนี้ล่าสุด
สมสมกับเป็นล้อชุดล่าสุดจริงๆ
<laughs> ครับผม
นะฮะ ถ้าถัดจากชุดนี้ก็จะเป็นยี่สิบแปด
โอ้โห <laughs> กลัวกลัวจะขับเคลื่อนยากหน่อย
ดูจากระยะความสูงและซุ้มล้อนี่ยี่สิบแปดยังได้อยู่ไหมฮะ
ตัวนี้ ซิมล้อยี่แปด ยี่แปดยางสามเจ็ดได้อยู่ครับ ขอให้เป็นอยู่ใน step ยางสามเจ็ดครับ ได้
อ๋อนะก็คือล้อและยางอยู่ให้อยู่ในระยะนั้นเนี่ย
ครับ อ่ายางต้องอยู่สามเจ็ดครับถ้ายางสี่สิบก็จะต้องยกใหม่
ครับ ครับก็คือลดแก้มยางลง
ใช่ครับผมตอนนี้
นะครับความสูงขนาดนี้กับ ระยะซุ้มขนาดนี้ยังรับได้อยู่
รับได้อยู่ครับผมวิ่งได้ยางบางครับยางก็จะบางขึ้นใช่ครับ
แต่ยางบาง นะจะเป็นยี่สิบแปดยางบาง
ยางก็จะบางกว่านี้
สวยมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
ผมถามสเต็ปยกก่อนแล้วกัน
ครับผม
ตอนนี้ยกกี่นิ้วครับ
ตอนนี้หลังห้านิ้วหน้าหกนิ้วครับ ชุดยกเป็นของยูนิคอนครับผม แต่ว่าเรา custom ทำเป็นคาร์บอนหุ้มหุ้มชุดยกครับผม
ผมโอ้โหผมผมถ่ายรถยกมาหลายคันนะฮะส่วนใหญ่เวลาใส่ชุดยกก็จะปล่อยไปตามสีของ
<laughs> ครับผมใช่ครับ
ผู้ผลิต นะสีน้ำเงินสีเหลืองสีแดงอะไรก็แล้วแต่
ใช่ครับ
ไม่ค่อยเห็นใครทำแบบนี้นะฮะผมว่าน่าทำมาก
<laughs> ครับ แล้วก็ปีกล่าง custom ใหม่ ปีกล่าง custom ใหม่ใส่ตัดเลเซอร์ใหม่ครับผมหุ้มใหม่ทั้งทั้งชุดครับ ปีกล่าง
เนี่ยฮะที่บอกว่า custom
ใช่ครับ
ชุดยกก็คือพี่ชาญเอาไปหุ้ม
ใช่ครับ เป็นหุ้มคาร์บอนครับ หุ้ม Kevlar
ครับแล้วก็ทำเป็นสีเทา
ครับ ทำเป็นสีเทาครับผม
อ่า แท่นแท่นด้านหลังจะพ่นเป็นสีเทาหมดเลยนะฮะแต่พี่ชาญบอกว่าเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ทำเป็นแนวอเมริกาใช่ไหม
ใช่ครับทั้งเซต <laughs> ใช่ ใช่ครับ จะกำลังรอออกแบบแล้วก็เลเซอร์ใหม่ครับผม
แนวอเมริกานี่คือไงฮะเขาทำอะไรกันครับ
อ่า มันจะเป็นชุดค้ำครับ ตัดเลเซอร์ลวดลายครับผม
อ๋อ
ทำเป็นเป็นเหมือนชิ้นนี้เอาออกใส่ชิ้นใหม่ที่เป็นลวดลายเข้าไปอะไรเงี้ยครับ
จะมี detail เพิ่มมา
ใช่ครับกำลังออกแบบอยู่
แล้วก็ ปีกนกล่างของพี่ชาญเหมือนคันของอาร์ตเลย
ใช่ครับ custom ของผมจะเป็น custom ทั้งชิ้นครับหุ้มใหม่หมด ครับผม
คือแต่งจัดทรงใหม่
จัดทรงใหม่
จัดทรงปีกนกใหม่
อ่าจะก็จะเหมือนอาร์ตแต่จะคนละทรง
อ๋อนี่คนละทรงเหรอฮะ
ของผมเป็นกล่องทั้งชุดครับ
อ๋อแต่ของอาร์ตที่แค่เฉพาะด้านหน้า
อ่าจะเป็น ใช่ครับ ตัวนี้ทั้งชุด ส่วนปีกบนก็เปลี่ยนใหม่เป็นปีกปีเนียม ของไอรอนแมนครับ ครับโช้ค Profender ครับผม mono bypass ด้าน
ครับ ข้างหลังทำอะไรบ้างครับ
เป็นโช้คเปลี่ยนโช้คเป็นบายพาสครับผมตัวบายพาสตัวท็อปของ Profender ครับ โช้คหลังตรงรุ่นครับ ยกสูงห้านิ้ว
แล้วก็รองก้อนนะครับ
ลองก้อนครับลองก้อน
แหนบเดิมไหมครับ
แหนบเดิมครับ
มีท่อคู่ออกด้านข้างด้วยนะฮะ
ใช่ครับผม
บึกมาก
ครับผม
ช่วงล่างไปแล้วนะครับ
ครับ
มาคุยเรื่องของการจัดทรงนะครับแล้วก็
ครับ
body part รอบคัน ที่โฉมรถออกมาแบบนี้ครับ
ครับ
พี่ชาญทำอะไรไปบ้างครับ
ก็
เราเอาจากข้างหลังไปข้างหน้าก็ได้ครับ
อาจจะข้างหลังใช่ไหมครับ ข้างหลังก็จะเป็น part ครอบฝาท้าย ครับผม ตัวนี้ครับเป็นงานสองชิ้น ครับ
อ๋อครับ
อ่าแล้วก็จะตัวนี้เป็นคาร์บอนชิ้นครอบข้างบน
ครับ
เป็นคาร์บอนแล้วก็จะมีครอบท้าย ที่เป็นสเกลเดียวกับ Raptor ครับผมเป็น part ขึ้นมาครอบ
อ๋อ อันนี้เหมือนที่อาร์ตบอกว่าถ้าเป็นของ
ใช่ครับ
ของเดิมของเขาเนี่ยจะครอบตั้งแต่ขอบกระบะ
ใช่ ใช่ครับ
ทั้งชิ้นแบบนี้แต่อาร์ตเขาเป็น
ใช่ครับ
custom เป็นอ่า
อ่าเป็น custom แปะเจาะยึด
ฮะ ครับ
ตัวนี้จะครอบทั้งชิ้นเลยครับ
ครับอืม
ครับคิ้วถอดได้ประกอบใหม่ได้แยกได้
กันชนกันชนท้ายครับ
กันชนท้ายเป็นของ option ครับแต่ผมเอามา custom หุ้มเป็นคาร์บอน ครับเป็นคาร์บอน Kevlar
มาคุยรถพี่ชานี่นอกจากได้แนวทางว่าจะใช้
ครับผม
part หรือว่าใช้อุปกรณ์ช่วงล่างชุดแต่งของอะไรบ้างนะฮะยังได้เห็นงาน
ครับ
custom ด้วย
ครับผม
นะ
<laughs> นิดนึงครับ
คือยิ่งแตกต่างขึ้นอีก
ใช่ครับ
บันไดข้างเป็นของ Raptor
บันไดข้างเป็น งานของเทียบ Raptor ครับ
ครับ
แต่ไม่ไม่ใช่เหมือนร้อย ครับผม
และทรงแบบนี้นะฮะทรงแบบนี้เลย
ครับ
ต้องเฉพาะทรงแบบนี้คือบึกบึกแบบนี้เท่านั้นนะถึงจะ
<laughs>
จัดกระจกมองข้างแบบนี้ได้
ใช่ครับกระจกตัวนี้สั่งเข้ามาทำ custom เหมือนกันครับ ทำเป็นคาร์บอน
ครับ
เป็นกระจกขยายข้างครับ
ยืดได้
อ่ายืดได้หดได้
ครับแล้วตัวเลนส์กระจกปรับไฟฟ้าไหมครับ
ครับ เลนกระจกท่อนบนปรับไฟฟ้าครับท่อนล่างปรับมือเอาไว้ส่องช่วงล้อหลัง
มีไฟเลี้ยวในตัว
ไฟเลี้ยวในตัวครับผม
ครับพับเก็บได้
ใช่ครับพับเก็บได้
แต่พับเก็บเป็นแมนนวลใช่ไหมฮะ
เป็นเป็นมือครับแมนนวลนั่นนี่พับเก็บได้
นี่ บึกมากนะฮะคือถ้าไซส์ไม่ไม่บึกพอนี่ไม่เหมาะนะฮะไม่ match กับกระจกมองข้างทรงนี้
ครับ ครับ
ชิ้นหน้าครับมีชิ้นไหนบ้างครับ
ชิ้นหน้าก็จะมี คือทุกชิ้นจะมาจากเป็น part Raptor เลยครับ
ก็คือมาด้วยกัน
อ่ามาด้วยกันยกเว้นฝากระโปรง
ครับ
ฝากระโปรงเป็นสั่งโมขึ้นมาครับ ในไทยน่าจะมีประมาณ ที่ผมโมให้เพื่อนไปก็ประมาณสามชุดครับ
ถ้าคนใช้ Ranger อยากได้แบบนี้ยังสั่งได้ไหมฮะ
สั่งได้ครับผม
ยังมีแบบอยู่ยังมีโมอยู่
มีแบบอยู่ครับทางร้านเขามีอยู่แล้ว
ครับ โอ้โหหนามากเลยนะฮะ
ครับผม
มันไม่บัง ไม่บังตาเหรอฮะเวลาขับ
ไม่ครับถ้าของผมไม่บังนะผมว่ามันพอดีพอดี
ครับครับ
คือใช้งานได้อะไรเงี้ยครับผมใช้งานได้จริง
เพราะว่าตอนที่ออกแบบกันเราก็ดูระยะดูอะไรมาอย่างดีแล้ว
ใช่ครับใช่ครับแต่ถ้าสำหรับคนที่ตัวเตี้ยๆหน่อยก็จะนิดนึงกระจังหน้านี่สั่งของ Raptor มาครับแล้วก็เอามาหุ้มคาร์บอน
อ๋อ
อ่า custom หุ้มคาร์บอนไฟหน้า
ครับ
F Sport ครับผม แล้วก็ detail พวกใส่ไฟ แผงทำนิดหน่อยครับ
เดี๋ยวผมย้อนลงมาช่วงล่างนิดนึงนะครับกันแข้งครับกันแข้งเห็นว่าชุดนี้นี่เดี๋ยวนี้หาไม่ได้แล้ว
อ่า ครับ น่าจะไม่มีแล้วครับตอนนี้ของถ้าจำไม่ผิดน่าจะหมีอะครับ ของ
ตรงรุ่นนะครับ
ใช่ครับตรงรุ่น Ranger แต่เราเอามา modify ทำจุดยึดใหม่เพราะว่ารถเรามันเป็นรถยกสูง
ครับ
ครับต้อง modify จุดยึดใหม่หมดเลย
ทั้งใหญ่และกว้างมากนะฮะ
ครับ
นี่หกนิ้วนะฮะ
ครับผมหน้าหกนิ้วครับ
หลังห้านิ้วนะฮะเห็นตัวรถกว้างๆใหญ่ๆบึกๆอย่างนี้นะฮะก็ต้องถามเรื่อง feeling หน่อยนะครับ
ครับผม
พอดูอะไรก็จะค่อนข้าง oversize นะฮะ
<laughs> ครับ
ล้อยางนะฮะช่วงล่างหรือว่า body part ต่างๆเนี่ย
ครับผม
น่าจะทั้งเรื่องของ feeling การขับการควบคุมแล้วก็ตัวเรื่องของน้ำหนักรถเนี่ย
อ๋อ
นะฮะน่าจะ oversize หมดเลย นะ
feeling feeling ขับ
feeling เป็นยังไงบ้างฮะ
ขับใช้งานได้จริงปกติในในทั่วไปอะครับนิ่ม
ครับ
นิ่มแล้วก็ผมว่ามันมันตึงมือกว่า standard อะครับเพราะว่ามันฐานมันกว้าง
ครับ
ในการขับมันก็จะนิ่งขึ้น ครับผม
อ๋อเรื่องเรื่องนิ่งนี่ เออไม่น่าสงสัยเนาะ
ใช่ครับ
ล้อมันกว้าง
ใช่ครับฐานล้อมันกว้าง
แล้วยางก็หน้ากว้างแต่ว่าเรื่องของอะไรกำลังการออกตัว
ใช่ครับผม กำลังการออกตัว
หรือว่าการเร่งแซงอะไรเงี้ย
ตัวนี้ก็ ท่อเดิมไม่อยู่แล้วครับเปลี่ยนทั้งเส้นหมดแล้วครับสแตนเลสตรงหมดเลย
ครับ ครับ
แล้วก็ใส่กล่องปลดคันเร่งอีกตัวหนึ่ง
ครับ
ถ้าส่วนตัวก็คือใช้งานผมว่าคล่องตัวนะครับไม่อืด
พี่ชาญขับกรุงเทพโคราชอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ทำความเร็วสักเท่าไหร่ครับ
ความเร็วอยู่ประมาณ เก้าสิบถึงร้อย ร้อยยี่สิบครับผมประมาณนั้น
อ๋อประมาณ แต่ว่าด้วยขนาดล้อและยางไม้ก็จะเพี้ยนไปนะฮะก็ต้อง
ใช่ครับใช่
อ่าคูณไปนะฮะว่า
ใช่ครับผม
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
นะฮะ แล้วอัตราสิ้นเปลืองล่ะครับ
อัตราสิ้นเปลือง
น่ากลัวไหมครับ
ถ้าถ้าเอาจริงๆไม่เคยคิดเลยครับ
อ๋อ
ไม่ไม่ใช่ครับไม่ไม่ค่อยมองเลยแต่สิ้นเปลืองนี่
พยายามจะไม่มองเรื่องนี้
มันเปลืองกว่าเดิมแน่นอนอยู่แล้วครับสำหรับรถล้อใหญ่ครับผม
ครับครับ อ่า วงเลี้ยวกว้างขึ้น
ใช่ครับ
นะครับไม้เพี้ยน
ใช่ครับ
ครับอัตราสิ้นเปลืองเพิ่มขึ้น
ครับ
นะก็ประมาณนี้ส่วน feeling นี่ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ
ครับผม ใช่ครับแล้วแต่คนชอบ
ถ้าถ้าอยากได้แนวอเมริกันอยากขับรถคันใหญ่ๆแบบเขาอ่ะ ก็ต้องประมาณนี้แหละ
ก็ ก็ต้องประมาณนี้ครับ
ครับ
อันนี้คือสุดแล้วครับสำหรับเซ็ตช่วงล่าง
ครับเครื่องมีทำอะไรไหมครับนอกจากที่พี่ชาญบอกมาเมื่อกี้
เครื่องเครื่องไม่มีแล้วครับ
มีมีจัดเรื่องความสวยงามอะไรไหมครับมีเก็บเรื่องความสวยงามไหมครับ
ไม่ไม่ครับ
อ่าก็เดิมๆมีปรับนิดหน่อย
เดิมๆครับผมใช่ครับปรับนิดหน่อยแค่